สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับฝนตกผมขออนุญาตแจ้งเอาไว้ในคลิปด้วยนะครับ หากมี เสียงใดๆ เข้ามาในคลิปนะครับ ก็ให้ทราบเอาไว้ว่าวันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาได้บ้าง โอเค วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการสมัครใช้ Leonardo แบบรายเดือนนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ใช้แบบฟรีกันมาโดยตลอด ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยเข้าสู่ระบบด้วย Leonardo และต้องการใช้งานแบบฟรีนะครับ ให้ดูที่คลิปวิดีโอ มุมทางด้านมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ จะมีคลิปวิดีโอแนะนำเอาไว้ให้ คุณก็ไปดูวิดีโอนั้นให้เข้าใจแล้วก็เข้ามาใช้ Leonardo ได้ แต่วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าเวลาเราจะใช้แบบชำระเงินแบบรายเดือนจะต้องทำยังไงนะครับ วิธีการไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็เข้าสู่ Leonardo เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Start using Leonardo นะครับ แล้วก็คลิกที่ Yes I'm whitelisted แบบนี้นะครับ คลิกไปเลย จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบด้วย Gmail ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้ก็จะได้เข้าใช้งานอย่างรวดเร็วนะครับผมใส่Gmail นะครับของผมลงไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Leonardo แบบ ปกติทั่วไป ซึ่ง เป็นแบบฟรีที่เราใช้งานเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยได้สมัครไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนอกจากยอดของโทเค็นที่เพิ่มมานะครับ เวลาที่เราสมัครใช้แบบชำระเงินแบบรายเดือนเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 8,500 โทเค็น ต่อเดือนนะครับ ทีนี้แล้ววิธีการสมัครทำยังไง เพราะว่าอันนี้สมัครไปแล้วนะครับ ผมได้ทำเป็น สไลด์เอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ต้องการที่จะตัดต่อวิดีโอมากๆนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำเป็นสไลด์ขึ้นมา เพื่อให้การ บรรยายเนี่ยการสอนเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์สักนิดนึงก่อน เพราะมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนในการตัดต่อวิดีโอค่อนข้างมากตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ ขอเปิดสไลด์สักนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดภาพสไลด์เลย สำหรับการสมัครใช้ Leonardo แบบรายเดือนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะใช้บัตรเครดิตในการชำระเงิน แต่ของผมเนี่ย เวลาที่ผมใช้ออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมมักจะชำระเงินด้วย True Money นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณยังไม่มีคุณก็ไปลงแอป True Money นะครับ แล้วก็ ทำกระบวนการขั้นตอนตามที่แอปแนะนำคุณก็สามารถใช้ True Money แบบนี้ได้ หลักการในการใช้ก็คือเราก็เติมเงินเข้ามาด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือนั่นแหละครับ ก็เตรียมเงินเอามาให้พร้อมนะครับ อันนี้ผมเผื่อๆเอาไว้นะครับ อยู่ที่ 482.15 เนื่องจากว่ามียอดเงินเก่าๆค้างอยู่นะครับ ใช้บริการเอาไว้ก็มียอดที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกไปที่รูปคนทางด้านล่างนะครับ คือเอานิ้วแตะไปที่รูปคนทางด้านล่างนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าไป อันนี้เราจะไปดูข้อมูลใน บัตรนะครับ บัตร True Money นะครับ แล้วก็ True Mastercard ของเรา ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนหาเมนูนี้เลย แล้วก็กดไปที่ True Money slash True Mastercard ของฉันนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏภาพบัตรพร้อมกับยอดเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เอานิ้วเนี่ยกดไปที่รูปบัตรได้เลย ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องเอาไปใช้งาน ก็ประกอบไปด้วย หมายเลขบัตรนะครับ ชื่อผู้ใช้วันหมดอายุ และข้างล่างก็คือ CVV CVC แบบนี้ก็จะมีตัวเลขประมาณ 3 ตัว ก็แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนในการสมัคร Leonardo แบบรายเดือนกันต่อนะครับ เราเข้ามาในแผนฟรีแบบปกติเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แล้วเราก็จะเห็นมีปุ่มชื่อว่าอัปเกรดตรงนี้ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มอัปเกรดตรงนี้ได้เลย จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้ครับ ให้เราเลือก plan ว่าเราจะ ใช้ plan ไหน ผมก็เลือก plan นี้นะครับ ในราคาอยู่ที่ 12 เหรียญ ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะว่าอันนี้เป็นยอดของการชำระเงินแบบรายปี เพราะฉะนั้นต้อง switch to monthly billing ตรงนี้นะครับ ก็เอาเมาส์คลิกไปที่ตรงนี้ หรือว่าจะมาคลิกตรง pay monthly ตรงนี้ก็ได้ ให้ค่าที่เหมือนกัน จากนั้นยอดเงินก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ เราก็จะต้องชำระเงินอยู่ที่ 12 เหรียญต่อเดือนนะครับ กดไปที่ subscribe to Apprentice นะครับ ตรงนี้คลิกไปเลยนะครับ พอคลิกไปแล้วก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา หน้าจอนี้หน้าจอเดียวนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แต่เขาก็จะมีคำแนะนำให้เราเพิ่มเติมคือ ประหยัดไป 24 เหรียญด้วยการชำระเงินแบบรายปีก็ อันนี้ปีอยู่ที่ 120 เหรียญต่อปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ผมเลือกที่จะชำระเงินเป็นรายเดือนนะครับ ผมก็จะกรอกข้อมูลทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ โดยทางด้านบนเขาระบุไว้ชัดเจน สมัครใช้ Apprentice นะครับ ที่ 12 เหรียญต่อเดือนนะครับ ชำระเงินด้วยบัตรนะครับ ก็ใส่อีเมลของเราลงไป อีเมลที่เราต้องการจะใช้กับ Leonardo ซึ่งเราสมัครไว้แล้ว ซึ่งเราเข้ามาแล้วด้วย Gmail นั่นแหละครับ ผมก็ใส่ Gmail นั้นลงไป ตรงนี้สำคัญที่สุดนะ เพราะว่าเขาอ้างอิงการเข้าสู่ระบบด้วย Gmail อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ ข้อมูลบัตรเครดิตก็จะมี เลขนะครับวันหมดอายุ CVC เราก็ใส่เข้าไปเอาข้อมูลในบัตรเมื่อสักครู่นี้มาใส่นะครับชื่อก็ใส่ลงไปเลือกประเทศไทย ของผมเลือกที่จะบันทึกข้อมูลของฉันอย่างปลอดภัย เพื่อการชำระเงินในคลิกเดียวด้วยนะครับแล้วผมก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไป ตรงนี้ผมยังไม่ทราบหรอกครับว่าในการชำระเงินครั้งต่อไปจะง่ายแค่ไหน แต่ว่าเขาแนะนำให้ทำแบบนี้ผมก็เลือกที่จะทำด้วยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่สมัครใช้งานได้เลย กระบวนการก็จะเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยครับ เราก็จะได้มา 8,500 โทเค็นแล้วก็ generate รูปภาพของเราได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ มันยังไม่จบแค่นี้ เราต้องไปเช็คที่ Gmail ของเรานะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลมาใน Gmail ของเราด้วยว่าชำระเงินครั้งต่อไปด้วยได้รวดเร็วขึ้นที่ Leonardo นะครับ แล้วก็ข้อมูลแบบนี้นะครับ เราก็เปิด เมลเข้าไปก็มีการยืนยันอีเมลนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มยืนยันอีเมลตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะส่ง OTP 6 หลักนะครับมาในมือถือของเรา เราก็เอาเลข OTP ที่เขาส่งมาเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผม capture ไม่ทัน ผมก็เลยต้องสร้างหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากใส่เข้าไปแล้วหน้ามันก็จะเปลี่ยนมาที่หน้านี้นะครับ ขณะนี้นะครับอีเมลของคุณได้รับการยืนยันแล้ว เพราะฉะนั้นถูกต้องทั้งเบอร์ทั้งเมลนะครับ ก็คลิกไปที่กลับไปยังหน้าหลัก ซึ่งเขาก็จะมีให้การมีการเพิ่มที่อยู่นะครับสำหรับจัดส่งอาจจะจัดส่งเอกสารอะไรแบบนี้มาให้ในลักษณะของใบเสร็จ แต่ว่าผมก็ปิดหน้านี้ไปเลย เนื่องจากว่า ก็ไม่ต้องการรับเอกสารอะไร เพราะว่าณขณะนี้นะครับเราสามารถที่จะ generate รูปภาพด้วยการชำระเงินแบบรายเดือนได้แล้วนะครับ ก็ปิดหน้านี้ไปสำหรับจำนวนเงินที่ชำระในวันนี้ก็คือ 435.19 บาท เนื่องจากว่าวันนี้นะครับค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 35 1เหรียญเท่ากับ 35 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะแพงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนก็คือ 1 เหรียญอยู่ที่ 30 บาท ราคาตรงนี้ก็จะลดลงนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องเอา 12 ไปคูณกับค่าเงินบาทของแต่ละวันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับการสมัคร Leonardo แบบรายเดือน วันนี้ตะกุกตะกักนิดนึงเนื่องจากว่าสภาพอากาศฝนตกก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเสียงนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับการสมัครใช้ Leonardo แบบรายเดือนแบบนี้นะครับ คุณพิมพ์ข้อความพิมพ์คำถามเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อให้คุณสามารถสมัคร Leonardo แบบรายเดือนได้ ถ้าหากว่าคุณต้องการนะครับ EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ